สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะตอนนี้อยู่กับเกม SD Gundam G Generation เอ่อ Eternal นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวนักบินนะครับก็จะเป็นนักบินของตัว Gundam Exia EX ชื่อ Setsuna นะครับ ชื่อชื่อมันยาวกว่านี้ก็ผมไม่รู้ว่าจะอ่านว่าอะไรนะ ตัวละครนี้ก็แน่นอนมันได้มาจากมาคู่กับตัวกันดั้มแล้วก็เก่งด้วยนะครับ ตัวนักบินมาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็นสายโจมตีนะครับ skill นะครับมีสาม skill skill แรกใช้แล้วจะได้ค่า เอ็ม พี เพิ่มขึ้นหกหน่วยนะ ก็ จะทำให้เร่งค่าหลอด เอ็ม พี เนี่ยให้ tension มันเต็มได้เร็วขึ้นนะ skill ที่สองนะครับ จะ ทำให้การเคลื่อนที่ครั้งถัดไปเนี่ยเคลื่อนที่ได้ ไกลขึ้นหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ skill ที่สามนะ จะทำให้การโจมตีในการต่อสู้เนี่ยทำ damage ได้สูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาหนึ่ง turn นะ มาดูที่ skill ติดตัวนะครับ skill แรกคือเพิ่ม damage เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงๆนะครับ skill ที่สองก็คือมาถึงก็ได้ เอ็ม พี มาเลยหกหน่วยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับได้ chance step บวกหนึ่งก็คือจากเดิมเนี่ยสอง แล้วก็บวกไปอีกหนึ่งเป็นสามนะครับก็คือถ้า จัดการศัตรูได้ตีได้สูงสุดสามรอบนะ แล้วก็ถ้าใช้คู่กับตัวกันดั้มที่มี tag Celestial Being นะครับ จะทำให้ได้รับ damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้หลักๆที่มันโหดจริงๆเนี่ยก็คือการเร่งค่า เอ็ม พี นี่แหละนะครับ มาถึงปุ๊บ หลอด เอ็ม พี เด้งเลยหกนะครับ ก็สามารถกดใช้ skill ได้อีกหกก็คือหกบวกหกก็ supercharge เลยมาถึง turn แรกคือได้ supercharge ทันที สามารถใช้ skill ได้รุนแรงทันทีนะครับ แล้วก็ chance step อีก chance step ก็ทำให้ เคลียร์ศัตรูได้เร็วขึ้นนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทรงพลังนะครับ ยังไงก็ต้องเปิดหา Exia อยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะได้มาโดยปริยายนะ ขอบคุณคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ